กำลังเดือดๆเลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ใครไม่ได้ไปไหน มาเลยจ้ะหจก.หมูกระทะ แทน เป็นไงครับ เต็มชาม เต็มกระทะเลย มาม่าใส่ไข่ผักบุ้งใครชอบกินผักก็มานะจ๊ะ ผักเนื้อหมูอร่อยมากบอกเลย ฉ่ำๆฉ่ำๆ ชิ้นใหญ่ๆนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มนะ ซีฟู้ดผสมกับ เดี๋ยวน้ำจิ้มเขาน่ากินมากเลยอ่ะใส่พริกใส่กระเทียมลงไปมะนาวนิดนึง นะมาชมกัน เป็นไงครับ รสชาติ อร่อยนะ แซ่บจริงๆ บอกเลยว่า ต้องมาโดนแล้วล่ะ3 เดือนร้านเปิดใหม่เราก็จะหาของกินเนาะร้านใหม่มากินเรื่อยๆอร่อยนะจ๊ะ confirm อร่อยนะเพื่อนๆมากินกันได้เลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านหจก.หมูกระทะนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่ไม่ไกลจาก โรงพยาบาลเปาโลปากน้ำนะครับ ก็ลองมาทานกันดูเป็นหมูกระทะชั่งกิโลนะกิโลละ239 บาทรวมวุ้นเส้นแล้วก็รวมผักด้วยน้ำจิ้มด้วยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือจะเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกมาม่ากับไข่ก็เพิ่มเติมเอาเดี๋ยวไปดูกัน รีวิวกันว่าร้านนี้อะไรอร่อยบ้าง นะครับวันนี้เรามารีวิวกันร้านน่ารักเชียวล่ะแล้วก็ คนเยอะด้วย พูดเลย นี่ บรรยากาศชิลๆนะครับ น่ารักมาก สองท่านครับน้อง เดี๋ยวเราเลือกโต๊ะเนาะขอถ่ายรีวิวหน่อยนะลูก เดี๋ยวเราไปลง YouTube ให้ เรียกลูกค้ามา ก่อนอื่นนะครับเราก็จะหยิบชามนะครับ1ใบ แล้วก็ชามใบนี้เนี่ยตักอะไรก็ได้นะครับแล้วไปชั่งกิโลตรงนู้น มีที่ชั่งกิโลเดี๋ยวเราตักแล้วไปชั่งกัน มันไม่ต้องเยอะนะจ๊ะอย่าตักมันเยอะเปลืองกิโลอะ กิโลละ239นะครับ นี่ เมนูก็มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่ารวมหมดเลยนะครับ239 บาท ตักอะไรก็ได้ ชั่งเป็นกิโล สำหรับคนที่ ลองดูรับประทานนะครับ จัดรายการดู ลองมาคีบมาหยิบกันดูเมนู คนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาตักกัน ตักปลาหมึกไปแล้ว เอาผ้าคีริ้วไม่เอา มีเห็ดด้วยเนี่ยเห็ด อย่างรวมโทษหน่อยหนึ่ง เห็ด ไส้กรอก ก็ตับ อ่ะไปตักตับ เอายืดจานมาหน่อย เอาตับด้วย โอเคแล้วก็ นี่มีหมูหมักน้ำผึ้งด้วยนะ หมูหมักน้ำผึ้ง หมูนุ่มหมูนุ่ม เราไม่รู้ว่าตอนนี้กี่กิโลแล้วนะ แต่ก็เดี๋ยวเราไปชั่งทีเดียวนี่ก็น่ากินนะหมูชาบู หมูชาบูจะเป็นแบบ หมูชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ว่าหั่นเอา ทำชั้นเอาไหม ไม่เอาเนาะอันนี้น่ากินกว่าเนาะ อันนี้เยอะหน่อยละกันนี่ ได้โลหนึ่งยัง เกิน ได้โลหนึ่งหรือยัง ตอนนี้ที่เราตักมาทั้งหมดเต็มชามนะชามใหญ่ๆเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ 1.2 ขีดก็ เป็นราคาคำนวณให้เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ก็คือ300 บาทโอเคถ้าจะอะไรเพิ่มฝั่งด้านนี้ก็จะมี ไข่ไก่ นะครับมี ไวๆบริการด้วยนะครับ นี่ชามใหญ่ๆเลยนะแค่300 บาทเท่านั้น สำหรับว่าคนกินแบบว่าเป็นชุดๆนี้สบายเลย ไม่แพงนะ เพราะว่าเยอะมากที่เราตักมา เราได้เตาแล้วนี่ เตา นั่งตัวนี้เลยเขาก็จะมี เตาให้นะครับมีน้ำซุป นะครับไว้บริการ แล้วก็สามารถตั้งเตา นี่แล้วก็ ใส่น้ำซุป ได้เลย นี่ ก็ เป็นอีกร้านหนึ่งที่มาชิมนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเปาโลนะสมุทรปราการ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นแล้วก็เป็นผัก นะครับ ที่ให้เราตักได้มีชามสีดำให้หยิบ นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราไปตักน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มก็ มีน้ำจิ้มเป็นซีฟู้ด โหน่ากินนะเนี่ยปั่นมาเลยนะเป็นพริกเขียวนะ แต่เราจะตักยังไงให้มันไม่หก นะครับ นี่ น้ำจิ้มพริกเขียว แล้วก็มีพริกแดง กระเทียม ใครชอบก็เติมเอานะครับ แล้วก็มีมะนาวด้วย เติมไปก่อน ส่วนผักเราตักมาแล้วนะครับ แต่ว่าผักกับวุ้นเส้นนี่คือ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ย เราตักได้ไม่อั้น เติมได้เรื่อยๆ ผักกับวุ้นเส้นเติมได้เรื่อยๆ ส่วนหมูถ้าไม่พอก็ไปตักเพิ่มไปชั่งกิโลเอา น้ำจิ้มหมูกระทะเขาเสิร์ฟมาที่โต๊ะแล้วนะครับ นี่ เราสามารถ เทบีบได้เลยนะครับสำหรับน้ำจิ้ม ที่ต้องการใส่ มีถ้วยเล็กๆให้ นี่ น้ำจิ้มมีให้นะครับ เราก็เติมลงไปได้เลย ตอนนี้เริ่มการย่าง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  นี่เราใส่ไปแล้วนะครับ ปลาหมึก นี่ เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวเพิ่มไป สุกเร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้ย่างด้วยเตาถ่านเลยนะ ว้าว รอเดือดแล้วรอกิน เนาะ นี่ได้มาแล้วหมูชาชู น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ร้อนนิดนึงนะ แต่ว่าหมูนุ่มมาก นี่เราย่างไปเรื่อยๆนะ ใครอยากกินแบบต้มแบบจุ่มได้หมด <laughs> เต็มที่ เห็ดเห็ดเห็ด มีเห็ดด้วย จะกินตับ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  เป็นไงล่ะ น่ากินไหมล่ะ เต็มหมูกระทะเลย เต็มเลยจ้า สุกหาได้ด้วยหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง ใช่ไหม 300ได้เยอะอยู่นะ มีชุดน้ำจิ้มกับ ผักของเรา ตักผักมาน้อยมากนะจ๊ะไม่กินผัก อันนี้เปิดร้านเปิดมานานแล้วยังครับ
เปิดได้3 เดือนครับ
เปิดได้3 เดือนแล้วโอ้โหคนกินแน่นมาก
ครับผม ขอบคุณครับ
นะครับน้ำจิ้มอร่อยมากแล้วก็
ขอบคุณครับ
อันนี้เราขายเป็นแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะช่วยบอกในทาง
อยู่ตรงสามแยกการไฟฟ้าครับในโครงการไอมอครับผม
สามแยกการไฟฟ้าโครงการ
ไอมอ
ไอมอนะครับก็เลยจากโรงพยาบาลเปาโลปากน้ำมา
ครับ ใช่ครับ
นิดเดียวนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
นิดเดียวครับซ้าย ใช่
นะครับจะเจอกับร้านหจก.หมูกระทะ
ใช่
นะครับโอเคครับมีบริการส่งหรือว่าขายเป็นชุดด้วยไหม
มีครับผม
ทางไหนครับ
ทางแฟนเพจร้านได้เลยครับผมมีชุดละ300 400แล้วก็500 บาท
แฟนเพจร้านชื่อหจก.หมูกระทะเลยเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วย
ใช่ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับผม
สองคนกินไป364 บาทเท่านั้นครับ คุ้มค่ามากหจก.หมูกระทะ ทานไม่หมดก็เอากลับบ้านได้ นะจ๊ะ